คะรักหนูได้ไหมเป็นครั้งแรกที่แบบพันกว่าคนความรู้สึกเป็นยังไงอ่ะไป
ก็เราอิ่มอกอิ่มใจมาก ๆ ค่ะ จริง ๆ พวกเรามาจากรายการ Survival และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเรามีแฟนมีตของ Cosmos เล่ย
ใช
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีพี่ว้ากหลาย ๆ คนในเรื่องด้วย
ใช
ใช่
่
ก็เรียกว่ามากันเกือบครบแต่ว่ามาเยอะมาก แล้วก็เตรียมโชว์มาเยอะมาก
ค่ะ
ก็เหมือนมาสร้างความทรงจำดีๆกับทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะร่วมจอยก็สนุกมีความทรงจำดีๆไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ค่ะ
เราโล่งใจเลยไหมที่เราได้มาแสดงวันนี้
โอ้โฮ บอกเลยว่า
หลังจากที่เก็บกดมานานเพื่อจะปล่อยให้โชว์ให้มันแสดงออกมาดี
อา ด้วยความที่พวกเราทุกคนในนี้นะคะ ตั้งใจฝึกซ้อมกันมาก ๆ แล้วก็แบบ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนมีความสุข พอได้โชว์แล้วแบบว่า อุ๊ย ตื้นตันมาก เห็นทุกคนมีความสุขไปกับโชว์ของพวกเรานะคะ รู้สึกหายเหนื่อยเลยค่ะ
ค่ะ แต่ว่าจริงๆแบบพวกเราซ้อมบอมาขึ้นแล้วเจอแฟนคลับจริงๆมันมีความสุขแบบมากๆแล้วก็ชื่นใจมากๆค่ะแฟนคลับมาเยอะจริงๆตั้งแต่วันแรกที่เราเป็นรายการ Survivor Girl Group แทบเขาเรียกว่าอะไร
ไม่มี
เออ
แบบแทบ
อืม
ไม่มี
จะไม่มีคนมาเชียร์
ถ้าไม่มีอืมใช่
มีพี่ทีมงานกับ
มีพี่ทีมงานกับ
ค่ะ
ครอบครัวเรามาแบบ
ครอบครัวใช่ค่ะ
มาคอยเออตบมือให้แต่
ตอนนี้ก็ปลื้มปริ่มมาก
อืมใช่ค่ะ ในวันนี้ก็คือ
ครอบครัวเราใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบว่าปล่อยตัวแล้วก็พี่ปิ่นมาอ่ะพี่ปิ่น
้ว
อ่ะพี่ปิ่น
ดูซิยังไงความรู้สึกเออเนี่ย
หัวหน้าวง
อา หัวหน้าวง
ว่าไงคะคุณหัวหน้า
ค่ะก็
หัวหน้าวง
วง
ว้าวว้า
ค่ะ
อ่าดีใจมากๆค่ะที่เราได้มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าแรง
วว้าวว้าวว้าว
support จากแฟนๆทุกคนเลยค่ะเราก็ตั้งใจเตรียมโชว์มาเต็มที่อย่างเพลงหลายๆเพลงที่เราเตรียมมาเซอร์ไพรส์ทุกๆคนนะคะอย่างชอบใช่ไหมเราก็ทำเป็นเวอร์ชันใหม่
ใช
ที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนทำดนตรีใหม่แล้วก็เพิ่มเบรกแดนซ์มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นเพลงเต่างอยที่แบบไปอ้อนวอนขอคุณป้ามาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าเอออยากได้เพลงที่แบบว่าสนุกๆมาให้แฟนๆมาแบบมาแฟนๆมาชมอะไรค่ะก็เลยโทรแบบแอบแอบไลน์หาป้าจีนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบว่าขอเพลงมามาใช้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยป้าก็แบบเออโอเคได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าขอบคุณมากแล้วก็แบบดีใจที่ทุกคนม่วนจอยไปกับพวกเราค่ะ
่
ใช
ใช่
่
ใช่ค่ะ
ค่ะสนุกมาก
สนุกไหมคะ
สนุกมาก ๆค่ะ
สุดๆค่ะ
จะเสริมอะไรไหมลูก
ก็ทุกคนก็พูดกันไปหมดแล้วเนาะ ก็อยากจะย้ำอีกสักทีหนึ่งว่าขอบคุณทุกคนจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหน้า เบื้องหลัง แล้วก็เป็นพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่มาเจอพวกเราในวันนี้ และก็มีบางส่วนที่ยังไม่ได้มาเจอ อาจจะดูใน live stream นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆ ที่ทำให้พวกเราได้มีวันนี้ค่ะ หวัง ขอบคุณเราจะได้อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆเลยเนาะ
แต่ว่าสำคัญที่สุดขอบคุณพี่โอพี่เฟิร์ส
ค่าย Star Hunter
ค่าย Star Hunter Entertainment
เรามีวันนี้ไม่ได้จริงๆ
มีวันนี้มีซีรีส์พี่ว้ากแล้วก็ได้มาเจอกับทุกคนแบบนี้
ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณโอกาสดีๆเลยนะ
คุณพี่นักเขียน
ยังไม่จบด้วยความที่เราโชว์กันเกือบสามชั่วโมงแต่ละคนคือเตรียมไฮไลท์เตรียมโชว์พิเศษของตัวเองแอบเห็นส้มร้องเพลงจีนได้
ค่ะ เราสามารถโชว์ตรงนี้สักนิดนึงได้ไหมคะ
ว้าวเข้าเลยค่ะ
แหวกแหวกแหวก
แหวกแหวก
ใช่หนูก็พูดจีนได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เตรียมเพลงจีนมาให้ inter fan ของประเทศจีนด้วยค่ะ ก็หวังว่าพวกเราคอสมอสแล้วก็นักแสดง Love Senior จะเข้าไปอยู่ในใจ inter fan ทุกคนนะคะ
ไทยปังเลย
จริงๆวันนี้มี inter fan มาดูเราเยอะมากเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีแบบทาง live streaming ที่ดูมาด้วยก็ขอบคุณมากๆค่ะ
รู้สึกขอบคุณมาก
แล้วก็มีเดี่ยวไวโอลิน
อุ้ย
ว้
มันพูดถึงไม่ได้นะ
ไม่
ไม่ได้
อันนี้คือเขินเลย
ทำไมทำไมถึงเขิน
เขินเลยเพราะว่าแบบครั้งแรกหนูไม่เคยโชว์เลยจริง ๆ ค่ะเออไม่เคยโชว์เลยแบบในในไลฟ์ในอะไรแบบน้อยมากจริง ๆ ค่ะ ก็แบบตื่นเต้นไม่รู้ว่าคนดูจะ react ยังไงค่ะ แต่ว่าเห็นทุกคนดูเหมือนจะชอบค่ะ
คือที่คือที่อันนี้อยู่แบบสั่นๆอ่ะ ไม่ใช่แบบกำลังสีนะ มือสั่นตื่นเต้น
ใช่ค่ะตื่นเต้น
เป็นลีลาค่ะมันเป็นลีลา
บอกเลยว่าคอสมอสของพวกเราทุกคนนะคะคือครบรสไม่ใช่ไม่ใช่แค่แบบดนตรีแต่ว่าด้านการแสดงด้วย
ใช่เรามีเข้าบทบาท
ยังไงนะ กีฬาไอซ์สเก็ต
คือจริงๆ ถ้าเราเอาลานมาได้ตรงเนี้ยเนี่ยน้องจะเล่นแบบไอซ์สเก็ตเลยตรงนี้เลย
เขาเป็นถึงคุณครูสอนไอซ์สเก็ตเลยนะคะคนนี้
แต่มันมันเอามาไม่ได้เนาะ
ยังไงคะคุณเดวี่
โชว์ไหนโชว์ไหนที่ชอบ
จริงๆ คือรู้สึกเอ่อจริง ๆ รู้สึกว่าชอบโชว์ของทีมสมองเหงาของตัวเองค่ะ เพราะว่าคือเดวี่ก็มีส่วนร่วมในการทำเพลงขึ้นมาด้วยใช่ค่ะ ก็คือเหมือนทำตัดเพลงเองแล้วก็ mix เพลงเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจกับโชว์ที่ได้ทำออกมาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราเปลี่ยนท่าหลายรอบมากกับโชว์นี้อะไร
ที่จริง
เพื่อจะได้แบบ
จะบอกว่า
โชว์ที่ดีที่สุด
ถ้าถ้าลงไปข้างนอนข้างล่างตอนแรกคือไม่มี แต่ว่าเดวี่ request เองเพราะว่า
ใช่
ใช่ เพราะว่าอยากให้อยากให้ทุกคนได้แบบว่า อุ๊ย อุ๊ยทำอะไรกันนะอะไรอย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นท่าเต้นหรือว่ามันจะเป็นท่าอะไร
พญานาค
จะเป็นพญานาคอาใช่อะไร
คืออยากไปดูคลิปย้อนหลังแล้วตอนนี้
อุ๊ยจะบอกเลยว่าเบื้องหลัง behind the scene คือทุลักทุเลมากนะคะทีมนี้
พี่อันนาทำครั้งแรกเนี่ยค่ะท่านี้เป็นยังไงบ้างคะเล่าถึงการเรียนท่านี้บ้าง
คืออยากจะบอกว่าพวกหนูอะไป fan meet ที่ไทเปมาแล้วกลับมาก็คือ อึ้งแล้วก็คือต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ไม่ใช่แค่คอสมอสทั้งมาทั้งพี่เจมส์ทั้งพี่ทอระ
ใช่ค่ะ
ทั้งคุณครูทั้งแบบพี่ๆทีมงานทุกคนคือช่วยพวกหนูเยอะมาก
ทุก คนคือน่ารักมาก
ใช่ช่วยสอน
คือ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
ขอบคุณมาก
คือเหมือนแบบทุกคนซ้อมแล้วแต่ว่าแบบพวกเราอาจจะ
ใช่
ต้องตามเพื่อนทันอย่างเงี้ยแต่เพื่อนก็ไม่บ่นแบบ
ใช่เพื่อนไม่บ่นเลยค่ะ
แล้วเขาก็แบบเออ
ไม่บ่นเลย
อุ้ย
ใช่เขาสอนหนูตีลังกาประมาณ ห้าสิบ วันได้
ใช่แต่อันนี้คือบ่นห้าสิบวันแล้ว
แล้วสองหนุ่มอะรู้สึกยังไงเนี่ย เจอสาวๆห้อมล้อมเนี่ย ตอนซ้อมบรรยากาศการซ้อมเป็นยังไงพอมาโชว์จริงเป็นยังไงบ้างสองคนกลาง
ครับเชิญค่ะ
เสิร์ฟความหล่อให้
เชิญคุณก่อนเลยครับ
สิเออ
โอเค ครับ <laughs> อ่าตัวผมเองก็ดีใจมากนะครับที่มีโอกาสได้ ได้มาร่วมโชว์ร่วมแสดงในงานนี้กับน้องๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่อีกทีนึงนะครับที่ให้โอกาสพวกเรานะครับ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ตอนแรกก็พูดจริง ๆว่าตกใจเหมือนกันว่าไม่คิดว่าจะเป็นงานใหญ่ขนาดนี้ใช่ครับก็พอเห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ ก็เขาเรียกว่าดีใจแล้วก็ดีใจที่พวกเราทุ่มเทกันขนาดนี้ครับใช่ก็เพราะว่าเราก็ซ้อมกันมาเยอะเหมือนกันอย่างเจมส์นี่ก็เป็นนักแสดงนะครับ
ใช่
จากนี้ก็วันนี้ก็ได้มาโชว์บนเวทีที่ทั้งร้องทั้งเต้นได้โชว์ความสามารถที่ว่าไม่ได้บอกได้ว่าตัวเองแค่เป็นแค่นักแสดง แต่ตัวเองเนี่ยทำได้ทุกอย่าง
ใช่ครับแต่ว่าเต้นผิดนะ
แน่ เฮ้ยเต้นผิดเหรอครับไม่เป็นไร
เราเล่น
ไม่เป็นไร
เซลเล่นแต่ว่านิดนึง
ขอขอแค่แบบว่าคุณได้ออกมาทำในสิ่งที่แบบว่าเขาเรียกว่าอัปเกรดตัวเองแล้วกันอะไรเงี้ยครับเพื่อให้ได้ไปต่อในในทางของคุณอะไรเงี้ยครับถือว่าแค่นี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วใช่ครับส่วนผมก็ภูมิใจกับน้องๆด้วย แล้วก็ดีใจกับทุกๆคนด้วยครับ <laughs> ที่แบบว่าขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับ อาจจะแบบอาจจะมาหาทุกๆคนอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่ได้มาหาผมบ้างแต่ผมก็ดีใจที่ได้เห็นแบบว่า เห็นครอบครัวนี้ใหญ่ขนาดนี้ครับ ผมเห็นน้องๆมาตั้งแต่ประกวดเนี่ยครับจนวันนี้แบบโหหอใหญ่ขนาดนี้คนยังเต็ม แล้วน้องๆเอาเวทีอยู่นี่ผมแบบภูมิใจมากๆเลยครับนี่คุณมีอะไรจะเสริมไหมครับ
โอ้ครับก็ก็คือผมอะครับอยากอยากเล่าเรื่องการเดินทาง
ได้ได้เลย
ว่าแบบจริง ๆ แล้วก็คือตัวผมเองอะครับแบบไม่ถนัดเลยแล้วก็ไม่เคยเลย
ครับ
แต่แบบที่มาอยู่ตรงนี้ได้ต้องเพราะว่าน้องๆ ผมเรียกทุกคนว่าครูเยอะมาก ครูครูครูเพราะว่าทุกคนสอนหมดเลย พี่เจมส์เดี๋ยวอย่างนี้นะพี่เจมส์ทุกคนช่วยเช็คทุกคนช่วยอะไรก็คือพอพอมันเป็นอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แค่ผลลัพธ์อย่างเดียวมันคือระหว่างการเดินทางอะครับ
ใช่
เราก็ได้มีความรู้สึกความผูกพันที่เพิ่มมากขึ้นด้วย ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนจริงๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ดูแลพี่อย่างดี แล้วก็
เก่งด้วยไง
จริงจริง
ขนาดนี้
ใช่นี่พี่เจมส์เขามีผลงานให้ติดตามด้วยหรือเปล่า
อ่า
อ๋อคิดว่าน่าจะต้องพูดได้แหละครับ
รอติดตาม
รอติดตาม
เดี๋ยวรอติดตามนะครับ
งานอินเตอร์
ใช่ครับ
มีอยู่แล้วแต่ว่ารอติดตาม
มีผลงานทางกับต่างประเทศนะครับ ผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับแต่อาจจะอีกสักพักหนึ่งเลย ใช่ครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่มาเชียร์น้องๆยังไงก็อยู่กับน้องๆไปนานๆนะครับ ผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ก่อนจะลากันขอสัมภาษณ์นี่เลย ปกติเขาหวานอันดาลูกแก้ว แต่เมื่อกี้คือดวลกีตาร์กันคือยังไง
เจ้าหญิงบาร์บี้มาก
stage เป็นไฟ
อุ้ย
ไปเลยเหรอ
คือความจริง
มันเป็นไฟรักหรือเปล่าปี
ไฟรักไหมคะ
ไฟร้ายไฟร้ายไฟรัก
เออก็คือความจริงแล้วคือพวกหนูอะเล่นกีตาร์อยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้มีเวทีที่ให้มาแบบเล่นจริง ๆ จังๆ ขนาดนี้ก็ขอบคุณที่มีเวทีตรงนี้ให้พวกเราได้มาเล่น ด้วยกัน
ก็จริงๆ การแสดงการร้องเพลงการเต้นเป็นสิ่งที่เรารักอยู่แล้วค่ะ และการที่เราได้แบบลองเล่นกีตาร์ด้วยกันดูทำอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยกันก็เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนจะมีความสุขไปพร้อมกับพวกเรา
ใช่ค่ะ
มันต่างกันไหมจากเบื้องหน้าเบื้องหลังความแบบ feel บนเวที
คือหนูรู้สึกว่าตอนเราซ้อมด้วยกันหรือว่าตอนเราอยู่นอกจอหรือนอกโชว์อย่างเงี้ยเราก็ช่วยกันแล้ว แต่พอไปอยู่ในโชว์จริงๆอ่ะคือถ้าพูดตามความรู้สึกหนูตอนโชว์จริงๆคือต้อง support กันเยอะมาก เพราะว่าการที่เราจะส่งถึงคนดูแล้วก็ให้ทุกคนรับรู้ได้แล้วก็เรียกว่าอะไร มีความสุขไปพร้อมกับเราอ่ะ
ใช่ จริง ๆ วันนี้รู้สึกว่าได้สื่อสารกับทุกคนเลยค่ะ ได้สื่อสารกับคนดู
ใช่
แล้วก็ได้สื่อสารกับพี่อันดาแบบว่าเรามองตากันเรารู้เลย แล้วก็
อืม
รู้สึกว่า เฮ้ย เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รู้สึกเหมือนแบบได้ใช้เวลาด้วยกัน ได้เข้าใจกัน
หนูเรียกหนูขอเรียกว่า magic moment ตอนโชว์แล้วกันค่ะ
เพื่อนๆด้วยนะ
กับเพื่อนๆด้วยอ่ะ
นี่ค่ะต้องบอกเลยว่าพี่ซีนนะคะ คนที่สร้างสีสันให้เราในวันนี้อะ
เป็น เอ็ม ซี ของเราด้วยนะคะ
แต่จริงๆก็ไม่ใช่แค่ซีนที่แบบสร้างสีสันในวันนี้ก็แบบทุกคนก็ช่วยช่วยกัน แล้วก็วันนี้แบบเราก็ไม่ได้แค่ภูมิใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ภูมิใจในค่าย Star Hunter Entertainment ของเราด้วยที่แบบจัดงานออกมาได้อลังการ แล้วก็ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ภูมิใจในเอ่อพี่ๆทุกคนเลยทั้งเอ่อพี่ๆทีมงานที่คอย support เราอยู่เบื้องหลังนะคะ ภูมิใจในแบบพี่ choreograph พี่ช่างแต่งหน้าวันนี้ที่แบบ create look ของเราออกมาได้แบบสวยมากเลยปังมาก แล้วก็ภูมิใจในแฟนๆทุกคนด้วยนะคะที่แบบวันนี้มาแล้วก็มีความสุขกับพวกเรานะคะ ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ที่แบบเอ่อมาทำข่าวแล้วก็ให้ความสนใจพวกเราเยอะขนาดนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ นี่คือ First Meet First Love ของ Love Senior หวังว่ามันจะมีครั้งที่สอง สาม สี่เนาะ
แน่นอนอ่ะฝากเลยค่ะอันดาลูกแก้วค่ะวัน
เจนนี่ลงมาลงมา
อ่ะเจนนี่
มาเลยมาเลย
เจนนี่ตามมา
มาเลยมาเลยมาเลย
ก็ณตอนนี้นะคะ ซีรีส์เพิ่งจบไปแต่เชื่อว่าอนาคตอาจจะมีโปรเจกต์พิเศษหรือมีอะไรให้ทุกคนได้ติดตามชมกันนะคะอย่างที่บอกนะคะ
รอดูก่อนนะคะต้องรอดูนะคะ
ใช่ค่ะอย่างที่บอกก็บอกไปแล้วนะว่า ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะสำหรับการ support เพราะว่าพวกเราก็จะไม่มีวันนี้ ถ้าไม่มีทุกคนเช่นเดียวกัน ทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีมากๆ แล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ฝากติดตามผลงานไหมมือ
ได้ค่ะก็ไม่ว่า Star จะปล่อยอะไรออกมานะคะพวกเราก็จะไปร่วมแจมอยู่เรื่อยๆนะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามผลงานนะคะว่าพวกเราจะไปเฮ้ยโผล่ในเรื่องไหนบ้างหรือว่าใครจะได้ไปออกในช่องทางไหน
ตอนนี้ตอนนี้มีอะไรนะตอนนี้
อุ๊ย
ตอนนี้เจนนี่เขามีแบบว่าอะไรเออ ค่ะก็ยังไงฝากอ่าเฟื่องนครด้วยนะคะอ้อฉายทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะสี่ทุ่มสิบห้า แล้วก็สามารถดูเวอร์ชัน uncut ทางแอป ไอ ชี อี ห้าทุ่มสิบห้า นะคะ ฝากยาหยีในเฟื่องนคร แล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนในซีรีส์เฟื่องนครด้วยนะคะ
เย้
เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปและ insert แต่ว่าเราทำพิธีการยกโต๊ะกันก่อน